ค่ะเราอยู่
ทำเสียงตื่นเต้นหน่อยดิ
เราอยู่ International Airport ออกเสียงตามสจ๊วตนะคะ
ไปที่ไหนคะเนี่ย
เราจะไปกันที่
เกาลูน ก็ตอนนี้ก็ทำอย่างอื่นไปก่อน แต่ว่าเพราะว่าเราจะเกาลูน มาถึง ตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย Bobby's Fashion ค่ะ ตื่นเต้นจังเลย เนี่ย
With a million miles from me to you in my room, it's true. I spent a lifetime thinking this
เราอยู่ไหนอะคะ น่ากลัวสัตว์หมา
พี่แทบสิ
รีวิวเต็มเต็ม10ให้เท่าไหร่
-1อีพวกไปประเทศอื่นไม่เข้าใจแน่ๆทำไมอีแพทไม่บอกกูก่อนวะ
นี่ก็คือห้องของเรา ขนาดเท่าไหร่คะ
ความกว้างขนาดแมวสองตัวนะคะ ทะเลาะกัน
<laughs> หนึ่ง สอง สาม ชน
ถึงแล้ว ถ้าเป็น The Sims ก็จะ
ไปกินข้าวตรง ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ช่างแม่ง แบมอย่าดึงเขา ก็หูหมา มันไม่โฟกัสอะ เนี่ย หมา เราเอาม้าจากประเทศไทยมาด้วย
大家唔使客氣。
ว้าว
เหี้ยประทับใจสุดตั้งแต่กูมา
Don't care where we go.
มึงแล้วรถไฟฟ้ามันข้ามยังไง
And if I wait another day.
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ หาปลาเหรอ
เนาะลุงเก็บขยะอีสัตว์ ตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะ